นี่รถมันก็จะปลิวนะครับ กดค้างก็ได้นะครับ มันก็จะชาร์จพลัง โอ้โห โคตรเท่นะครับ รถระเบิดซะ ชาร์จพลัง โอ้ย
ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสอนลง mod GTA V กันอีกแล้วนะครับ mod ที่เราจะมาสอนลงในวันนี้นะครับก็จะเป็น mod The HULK นั่นเองนะครับมนุษย์ตัวเขียวจอมพลังนั่นเองนะครับก็จะเป็น mod ซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูวิธีการลงนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อเองนะครับก็ฝากไปด้วยละกันนะครับโอเคมาเรามาดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะครับก็ถ้าเกิดว่าใครจะลง mod The HULK นะครับตัวเกมนะครับของคุณผู้ชมนะครับก็จะต้องเป็นตัวเกมแท้เท่านั้นนะครับ GTA V แท้เท่านั้นนะฮะจาก Steam หรือจาก Epic ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับของคุณผู้ชมนะครับก็จะต้องไปลงนะครับตัว mod พื้นฐานมาก่อนเท่านั้นนะครับก็คลิปนี้เลยนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะแปะเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับโอเคแล้วก็ส่วนไฟล์ mod นะครับThe HULK นะครับก็เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ใน Discord นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็ ลิงก์นะครับ Discord ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้า Discord ไปแล้วนะครับก็มาตรงหัวข้อห้องตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย Mod The HULK ตรงนี้นะครับก็จะมีลิงก์นะครับต่างๆที่พี่แปะเอาไว้ให้อยู่นั่นเองนะครับนี่ โอเคแล้วก็ส่วนไฟล์นะครับก็โหลดมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการโหลดติดตั้งนะครับตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นไฟล์ mod นั่นเองนะครับโอเคตัวแรกที่เราจะทำการติดตั้งนะครับก็จะเป็นตัวนี้ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยที่เมาส์มันชี้อยู่นะครับโอเคคุณผู้ชมก็กดโหลดมานะครับส่วนใครที่โหลดมาแล้วนะครับก็จะได้ไฟล์แบบนี้แล้วก็ทำการกดคลิกขวานะครับแล้วก็กดแตกไฟล์ได้เลยแบบนี้ แล้วก็ทำการกดเข้าไปด้านในโฟลเดอร์ โอเคแล้วก็ทำการ มาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ทำการเปิดตัว Open IV ขึ้นมานะครับเปิดตัว Open IV ขึ้นมาได้เลย หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเปิดตัว Open IV ขึ้นมาแล้วนะครับก็กด Edit Mode นะครับด้านบน1ทีก่อนนะครับแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ทำการกด yes ได้เลยนะครับแบบนี้ โอเคแล้วก็มาดูที่ตัว mod นะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการลากไฟล์ตัวนี้นะที่มันชื่อแบบนี้นะครับไปใส่ด้านใน OpenIV ได้เลยนะครับนี่ลากไปแบบนี้ได้เลยปุ๊บ โอเคแล้วก็กด install แล้วก็เลือกเป็น Game Folder นะครับกด install แล้วก็รอมาติดตั้งสักครู่ ตอนนี้มันก็ทำการติดตั้งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการกดโค้ดปิดไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็พับหน้าต่างนะครับ ตัว Open IV ลงไปนะครับ โอเคสำหรับตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัวนี้เปิดเว็บขึ้นมาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Mod THE HULK แล้วนะครับ นี่ดูในรูปภาพนะครับ โอ้โห เป็นไงโอ้ยโคตรเท่นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มากดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mod THE HULK V3 นะครับเวอร์ชัน3นะก็กดโหลดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยที่เมาส์มันชี้อยู่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้ก็กดคลิกขวาแล้วก็ทำการกดแตกไฟล์ได้เลยแบบนี้ โอเค แล้วก็เข้าไปได้ในโฟลเดอร์นะครับก็จะเจอ 2 ตัวนะครับในการติดตั้งนะครับแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวทำการเลื่อนมาไว้ฝั่งขวา แล้วก็ทำการเปิดหน้าต่าง OpenIV ขึ้นมานะครับแบบนี้ โอเค แล้วก็ทำการดึงนะครับตัวแรกที่มันเขียนไอ้ตัวนี้นะครับ ดึงตัวแรกไปใส่ใน OpenIV ได้เลยนะครับ แบบนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็ทำการกด install แล้วก็เลือกเป็น mod folder ไปนะครับ แล้วก็กด install ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันก็จะติดตั้งนานนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็รอ ตอนนี้นะครับตัวแรกมันก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการกดปิดไปได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนตัวที่2นะครับก็คือตัวนี้แล้วก็ทำการลากไปใส่ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็กด install ไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น game folder นะครับ แล้วก็กด install แล้วก็รอมาติดตั้งสักครู่ ตอนนี้มันก็ทำการติดตั้งนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการกดโค้ดนะครับปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็พับหน้าต่างนะครับตัว OpenIV ลงมานะครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นตัวละครนะแล้วก็จะเป็นadd-on pet นะครับ ก็ตัว add-on pet นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครลงอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปลงทับซ้ำนะครับขั้นตอนนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ โอเค ส่วนถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลงนะครับ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวละครนะครับ นี่ก็จะเป็น The Hulk แบบนี้เลยนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคไอตัวเขียวๆนะครับ ยักษ์จอมพลังนะครับ ก็ดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวๆได้เลยนะครับอันนี้ด้วยนะ กดโหลดมานะครับ อันนี้เราก็โหลดมาเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งนะครับตัว Add-on Pet กันก่อนเลยละกันนะ ก็ทำการเปิดคลิกไฟล์ขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็เข้าไปด้านในโฟลเดอร์อันนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็เปิดตัว Steam ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็จัดการ แล้วก็เปิดหาตัวโฟลเดอร์เกมนะครับ ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นตัวเกมนะครับ โอเค แล้วก็มาดูที่ไฟล์ mod นะครับ add-on pet แล้วก็ทำการ ลาก 3 ตัวนี้นะ เนี่ย 3 ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปใส่ในโฟลเดอร์เกมได้เลยแบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้ โอเค แล้วก็ส่วนโฟลเดอร์อันแรกนะครับที่มันเขียนว่า DLC Pack นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็จะเจอ 2 ตัวนี้ โอเค เรามาดูที่ตัวเกมนะครับตัวเกมแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ mod update x64 นะครับ DLC Pack แล้วก็มาดูที่ไฟล์ mod นะครับให้คุณผู้ชมนะครับทำการลากตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะครับไอ้โฟลเดอร์ add-on pet นะครับลากไปเลยปุ๊บ แบบนี้เราก็ทำการกดย้อนกลับออกมานะครับ โอเคแล้วก็พับหน้าต่างลงไปนะครับแล้วก็ส่วนอันนี้แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมาได้เลยนะครับทำการก๊อปโค้ดมา copy มาแบบนี้ โอเคก๊อปมานะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับแล้วก็ทำการเปิดหน้าต่าง OpenIV ขึ้นมานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ mod update แล้วก็ update.rpf common แล้วก็ data นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมาตรงคำว่า DLC list นะครับ .xml กดคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น edit ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็เอามาใส่ไว้ช่องด้านล่างได้เลยแบบนี้กด วางเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการกด save หรือเราจะกด Ctrl V ก็ได้นะหรือว่ากดคลิกขวาแล้วก็ วางไปแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เราก็ทำการ กดย้อนกลับมาหน้าแรกเอาไว้ก่อน กดย้อนกลับมาหน้าแรกแล้วก็พับตัวหน้าต่าง OpenIV ลงไปนะครับแล้วก็ส่วนตัว Add-on Pet นะครับแล้วก็กดปิดไปเลย ตอนนี้นะครับเราทำการติดตั้งนะครับตัว Add-on Pet นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวละครนะครับแล้วก็ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาได้เลยนะครับนี่โอเคแล้วก็ทำการเปิดหน้าต่าง OpenIV ขึ้นมานะครับ โอเคแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ update x64 นะครับ DLC pack แล้วก็โฟลเดอร์ add-on pet นะครับกดเข้าไปแล้วก็ DLC นะครับแล้วก็ pet แล้วก็มาดูที่ตัว ไฟล์ mod ตัวละครนะครับก็ทำการคลุมไฟล์แบบนี้คลุมไฟล์แบบนี้แล้วก็ลากใส่ไปเลยแบบนี้ แบบนี้เสร็จเรียบร้อย พอเราลากใส่ไปแล้วนะครับแล้วก็ทำการปิดพับหน้าต่างนะครับตัว OpenIV ลงมานะครับพับเก็บเอาไว้ก่อนโอเคเราก็ไปที่ตัวโฟลเดอร์เกมนะครับเปิดตัวโฟลเดอร์เกมขึ้นมานะครับแล้วก็มาตรงหัวข้อตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับแล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็นคำว่า run นะครับแบบนี้แล้วก็รอ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่ไฟล์ชื่อตัวละครนะครับอันนี้ก็จะมี ไฟล์ตัวละครนะครับด้วยกัน2แบบนะครับแล้วก็ทำการก๊อปชื่อมานะครับนี่ก๊อปชื่อแบบนี้มา โอเคแล้วก็มาที่ไอตัวหน้าต่างอันนี้นะครับกดคำว่าเพชรนะครับแล้วก็กด new pet แล้วก็ก๊อปเอาชื่อมาวางเอาไว้ได้เลยนะครับที่เราก๊อปมาแล้วก็ส่วนอันกลางแล้วก็ปรับเป็นอันนี้แล้วก็อันที่3นะครับก็ปรับเป็น false แล้วก็กด add pet ได้เลยนะครับโอเคแล้วก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งนะครับอันนี้นะThe อันนี้จะเป็น Hulk Avenger นะครับนี่ก๊อปชื่อมา โอเคพอเราก๊อปมาก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับกดเพชร new pet แล้วก็วางชื่อที่เราก๊อปมานะครับแล้วก็ส่วนอันกลางก็เลือกเป็นอันแรกนะครับส่วนอันที่ 3 ก็ปรับเป็น false นะครับแล้วก็กด add pet ได้เลยนะครับตรงนี้เราก็กด review ด้านบนก่อนนะครับ1ทีแบบนี้ นี่กดอีกที โอเคตรงนี้เราก็กดปิดไปได้เลยนะครับปิดไปนะครับแล้วก็ส่วนอันสุดท้ายแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าเกมแล้วมันเด้งหลุดนะครับก็อย่าลืมมาแก้ไอตัว game config ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครแก้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปแก้เหมือนเดิมนะครับก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครยังไม่แก้เนี่ยก็ทำตามได้เลยนะครับนี่ก็เปิด โน้ตขึ้นมานะครับทำการก๊อปชื่อตรงนี้ ก๊อปชื่อตรงนี้มานะครับ โอเค Copy มานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็กดปิดไปเลยนะครับให้คุณผู้ชมครับเปิดหน้าต่างตัว Open IV ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ mod update แล้วก็ update.rpf common นะครับแล้วก็ data นะครับเลื่อนลงมาได้เลยแล้วก็มาตรงหัวข้อคำว่า game config ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็กด edit โอเคแล้วก็มาตรงด้านบนนะครับไอ้ตรงคำว่า search แล้วก็วางที่เรา copy ไปได้เลยนะครับแบบนี้ โอเคแล้วก็มันจะมาอยู่ตรงหัวข้อตรงนี้นะครับจากเลข60นะครับ ใส่เลข0เพิ่มเข้าไปนะครับแบบนี้ให้กลายเป็น600นะครับแล้วก็กด save ได้เลยนะครับปึ๊บแล้วก็กด edit mode ได้เลยนะด้านบนตรงนี้ปึ๊บแล้วก็ปิด Open IV ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการกดเปิด Steam ขึ้นมาแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า let's go โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วก็เดินออกไปด้านนอกได้เลยนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการ กดเปิดใช้งาน mod กันดีกว่านะครับวิธีการใช้งาน mod นะครับก็ทำการกดปุ่ม Ctrl นะครับบวกตัว N ได้เลยนะครับเปิดเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาตรงหัวข้อนะครับ Hulk V3 ตรงนี้นะครับทำการกด Enter เข้าไปนะครับแล้วก็กดเลือกอันแรกได้เลยนะครับนี่แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาตรงหัวข้อตรงนี้นะครับหัวข้อที่7กับ8นะครับก็จะมี2ตัวละครที่เราลงเอาไว้นะครับแล้วก็สามารถเลือกได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราลองตัวละครที่8ดูก่อนนะครับนี่กดเปิดใช้งานได้เลย นี่เป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วก็ส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับนี่อันที่7นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคแล้วก็ปิดเมนูได้เลยนะครับตอนนี้เราก็สามารถใช้งาน mod ได้แล้วนะครับโอเคถ้าเกิดว่าเราเดินเนี่ยมันก็จะมีเสียงตุ้มตุ้มตุ้มด้วยนะ นะครับโอ้โหโอ้โหวิ่งอย่างไวนะครับลองเดินชนรถดูสิโอ้โหโอ้ย รถระเบิดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกระโดดเนี่ยก็กด spacebar ได้เลยนะครับ นี่ โอเคหรือว่าจะกด spacebar ค้างก็ได้นะครับมันก็จะกระโดดสูง โอเคแล้วก็เดี๋ยวลองเข้าไปในเมืองกันดีกว่านะครับ โอเคเตรียมตัวนะครับ1 2 3บุ้มโอ้โหกระจายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอุ้มรถนะครับก็กดตัว Q นะครับนี่กดตัว Q แล้วก็ทำการกดคลิกซ้ายแล้วก็เฟี้ยงได้เลย ประมาณนี้นะครับหรือถ้าจะกดต่อยก็ได้นะครับกดต่อย โอเคแล้วก็ส่วนท่าทางนะครับต่างๆนะครับหรือว่า skill นะครับก็กดปุ่มตัว E นี่ก็จะมีหลายท่าทางเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูด้านซ้ายก่อนเลยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นท่าแบบว่าตบมือนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนการใช้งานก็กดตัว R นะครับ นี่ รถมันก็จะปลิวนะครับกดค้างก็ได้นะครับมันก็จะชาร์จพลัง โอ้โห โคตรเท่นะครับ รถระเบิดซะชาร์จพลัง โอ้ย โอเคแล้วก็ลองดูท่าอื่นๆนะครับมีประมาณ4ท่าด้วยกันนะแล้วก็ท่าด้านล่างเหมือนจะเป็นการชาร์จพลังด้วยหรือเปล่านะครับนี่ลองดูกัน นี่ตรงนี้รถเยอะๆโอเคแล้วก็กดตัว R นะครับ โอ้ย โอ้โหกระจายเลยนะครับแล้วก็ท่าต่อมานะครับนี่ด้านขวานะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการหยิบก้อนหิน แล้วก็เฟี้ยง โอ้โหรถปลิวเลยนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนท่าสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จพลังด้วยเช่นกันนะครับนี่ไหนลองดูซิ โอ้ยโคตรเท่นะครับ รถระเบิดเลยโอเคตำรวจจะทำอะไรฮะ ตำรวจจะทำอะไร นี่จับตำรวจมาเลยนะครับนี่แล้วก็ทุบ ตายยังเอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ โอเคตายเรียบร้อยนะครับไร้วิญญาณ ใครมันยิง RPG วะเฮ้ยตำรวจมี RPG ด้วยว่ะเอ้า โอ้โห RPG ยิงกันเองซะแล้วนะครับ โอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับกับการสอนลง mod The Hulk นะครับมนุษย์ตัวเขียวก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครลงติดลงได้นะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวส่วนคลิปหน้านะครับจะมาสอนลง mod ซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนนะครับหรือว่าจะเป็น mod ใดก็ตามนะก็ติดตามกันดูนะครับ EP หน้าเลยส่วนคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยละกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บ